ครับก็ขอสวัสดีครับทุกท่านก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hunter X Channel กันครับผมแล้วก็ผมฟอร์ดกันเช่นเคยกันนะครับ ครับผมวันนี้เราก็มีกิจกรรมเข้ามาอีกแล้วนะครับ ก็คืองานเอลนะครับอย่างที่บอกไปว่างานเอลจะมาทุกๆเดือนละครั้งนะครับ แต่รอบนี้มาวันมันมาวันประมาณวันที่ สิบห้า ของเดือนมกราเนาะแต่รู้สึกว่ารอบนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับ เราจะไปดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับในรอบนี้อ่านะครับ เข้าไปแล้วเราก็ไปหน้างานเอลเนาะอันนี้ก็จะเหมือนเดิมนะครับ เติมครั้งแรกเนาะ อ่าหน้าที่สองก็คือของในรอบนี้สังเกตได้ว่า ของชุดใหม่หมดเลยนะ ดูอะสังเกต คือเป็นของแทบชุดใหม่ ถามว่านี้มันคืออะไรนะครับ นี้จะมีประโยชน์ตรงที่แบบใช้ถุงมือของธานอสอ่ะเขาเรียกว่าถุงมือ Infinity Gauntlet เนาะมันจะมีอยู่โซนนี้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นอัญมณีของมันอ่าเดี๋ยวเราไปดูสีที่เราจะเห็นเมื่อกี้แล้วเป็นสี เหลืองนี่นะครับผมจะเป็นสีเหลืองสีนี้นะครับ ถ้าใส่ไป cap ขึ้นเยอะมากแน่ๆนะครับ แล้วเราสามารถ unlock ความสามารถตรงนี้ได้นะ สังเกตไหมว่า มี Attack มีอ่า damage นะครับผมมี Max เอ พี แล้วก็ cooldown สี่สิบห้า วินาทีนะครับต่อหนึ่งครั้งในการใช้ นะครับ ถือว่าอีเวนต์รอบนี้เหมือนว่าจะมันจะช่วยผู้เล่นมากขึ้นนะ ช่วยมากขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลย จากการที่สังเกตว่าเนี่ยดูของแต่ละชิ้นดิ ในกล่อง wing เจ็ดนะครับปีกเจ็ดสามารถเลือก อย่างละสองเลยเหรอ คูณสองหมดเลยอะ แจม ปีกหกนะครับ ในกล่องปีกหกเนาะเดี๋ยวเราเปิดดูตรงนี้ ปุ๊บสังเกตได้ว่ารอบนี้ไม่มีสีเขียวอะไรโผล่เลยนะ จะออกเป็นสีแดง แล้วของ rare สุดด้านทำไมมันมาอยู่ล่างสุดล่ะ แล้วของ อันนี้ลิ้นมังกร <laughs> อยู่บนสุดเนี่ยนะ นี่ เอส พี เวลหกเนาะ โอ้โห rainbow ก็มีนะครับ Ethereum Stone ก็ยังมีอยู่นะ อ่า Lucky อสูรก็คืออสูร rainbow เนาะ Lovely Wing Pack ก็จะเป็นพวกปีกห้านะครับ สามารถเลือกเอาได้ชิ้นใดชิ้นหนึ่ง ถือว่าโอเคนะ รอบนี้ถือว่าเป็นของที่ สำหรับผมรู้สึกว่ามันน่าเติมนะ โอเค รอบนี้น่าเติมแต่อัตราการได้ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวต้องรอดูคนที่เปิดเนาะว่าเขาได้ของดีหรือไม่ดีเนาะ แล้วก็รอบนี้มีพวกนี้นะครับอ่าไว้ของมันเป็นด่านที่ ด่าน Inferno เนาะที่เราลงกันแล้วก็สะสม อันนี้เราจะเป็นสร้อยนะ ถ้าอยากได้จากด่านก็ลงทุกวัน ก็เราต้องสะสมทั้งหมด ยี่สิบ ในการ craft นะ แต่ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับผม แล้วก็ รอบนี้ เอ้ยโอเคนะ อันนี้โอเคอยู่นะครับ ผมมีพวก spell เข้ามาด้วย โอเค ต่อไปนะครับผม เราจะมาดูการทำ quest ทั่วไปของเรานะครับ อ่า quest ทั่วไปของเรานี้เราก็สามารถได้พวกนี้มาผสมได้นะครับ อ่า ของนี้ก็โอเคไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ แต่รอบนี้ก็คือต่อไปถ้าใครจะผสม ไอผสมประดับม้าสีแดงก็ <laughs> มีนี่ก็โอเคแล้วไม่ต้องกลัวแตกนะครับเราก็ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะเป็นของฮีโร่นะครับ ผมไปอัปเดต quest ก็ quest ทั่วไปนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้อธิบายอะไรมากมายเนาะ อันนี้ยังไม่เปิด น่าจะเป็นของเวล สี่ร้อยสิบเอ็ด up พวกเวล M เนาะ แต่รู้สึกว่ารอบนี้ของที่ผมว่าใหม่ขึ้นก็คือพวกนี้ คือถ้าเราได้มาใช่ไหมแล้วเราก็ต้องสะสมพวกเนี้ย ร้อยยี่สิบ ในการ craft ให้เป็น rainbow นะครับผมก็จะได้ skill damage boost สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Attack สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ทั้งหมดของคุณอ่ะไม่ใช่ได้น้อยนะ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถือว่าเยอะมากนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นกาโลเหมือนกัน แต่เป็น damage up ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ของทั้งหมดนะครับผมนี่ก็ Attack เหมือนกันนะครับ ถือว่าโอเคนะรอบนี้ แต่ระยะเวลามันให้ สิบเก้า ชั่วโมงเองก็ มันก็เหมาะสำหรับสายเปย์จริงๆอ่ะที่ผมดูนะ อ่าแล้วพวกพวก spell นะครับผมเราสามารถเลือกเอาได้นะ ว่าสมมติเราอยากได้อันไหนสีแดงกี่ดาวสองดาวสามดาวนะครับผมก็อ่าเลือกนี้ปุ๊บสมมติว่าผมประกาศนี้ เลือกแล้วเราต้องหาสีส้มสามดาวมาผสมอันนี้มันเหมาะสำหรับคนที่มีพวก spell เยอะนะแต่สำหรับผมคือผมไม่มี spell แดงเลยหรือ spell สามดาวส่วนใหญ่จะเป็นสองดาวก็ไม่สามารถผสมได้เนาะ แล้วก็ต้องมีพวกนี้ในเป็น มันต้องมีในการผสมหรือเปล่าน่าจะต้องมีด้วยนะครับในการผสมนะได้จะได้จากอีเวนต์อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ spell ตัวนี้นะครับน่าจะเป็นการย้าย หรือการ random นี่แหละ spell นะครับก็จะเป็นพวก เอา spell มา random หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับตอนนี้ผมไม่มี spell ทดสอบให้ดูนะว่ามันคืออะไรนะครับก็ต้องขอประทานอภัยกันด้วยนะครับผม ก็จากที่ดูภาพรวมมานะครับผมว่าอีเวนต์รอบนี้น่าสนใจมากน่าเติมมากนะครับผมถ้าใครจะเติมก็สามารถเติมได้ส่วนอัตราได้ง่ายได้ยากก็ ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีอัปเดตประมาณเท่านี้นะครับผมส่วนผมจะเปิดผมจะไม่เปิดในคลิปเนาะผมจะเปิดแยกเพราะว่าเปิดในคลิปมันเกลือตลอดไว้เปิดแยกแล้วกันโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เรามาอัปเดตให้ฟังคร่าวๆนะครับผมถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบาย